ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย สิดเบ็ดคือเก่าหละพี่น้อง ฮอดเวลาเลยก็มายามบ่ายๆหาอาหารแลงคือเก่าพี่น้องเอ้ย หาอยากหากิน แบบเก่าแบบเดิม ช่วงนี้สิดเบ็ดซะก่อนช่วงนี้พี่น้องเอ้ย มันน้ำมันก็พอดี พอดีสิดเบ็ดเลยน้ำก็ได้น้ำแห้งลงหลายเติบพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้ ลองมืออีกดูมื้อนี้พี่น้อง สิได้กินแรงอยู่บ่สิได้แรงคือคู่มืออยู่บ่หรือจังใด แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย แถวเก่านี่แหละลงก็ได้บ่ได้ไปม่องใหม่ได้ หาเลาะอยู่แต่แถวเก่านี่แหละเลาะท่านี่แหละ ท่าเรือท่าจอดเรือนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ท่าสวนยางนี่แหละ อยู่น้ำห่มน้ำเงาไปนะบ่ออกแดดดอกพี่น้องมันฮ้อน <laughs> กลางเว้นพันฮ้อนกลางคืนพันหนาวได้พี่น้องเอ้ย เอาลองก่อนพี่น้องเอ้ย ลองมึงแถวๆนี้ละ มา อืม ฮ้อนดีเราเอาเลยโอ้กำลังขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้สมพอ เดี๋ยวเห็นบ่ได้แล้วรุ่นนี้เดี๋ยวเห็นเหยื่อ กำลังดื้อดิ ไว้กำลัง ขนอง <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง เอาเอาพี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อนตัวแรกแล้วนี่ มา อืม เออ ใครอยู่รุ่นนี้ <laughs> ใครอยู่ใครอยู่รุ่นนี้ คืออยู่ อ๋อเดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องเลย นี่ดิพี่น้อง ตัวปลาใครอยู่รุ่นนี้ เอาเก็บ มา เรามึงมองนี่ดู โอ้ถึงดินอยู่เนาะ อืมปลายังกิน น้ำไหล อืออะดี โอ้ โอ้บ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้องเอ้ยถอดถุงมือเมื่อกี้นี่ เอา ค่อยเฮ็ดซะก่อน <laughs> บ่ไว้ใจ งาน โอ้ กินเลิกเทสะ โอ้ชินอะไรนี่ อ้าโธ่ สิบ่ได้ใส่ครีมบ่ นี่พี่น้อง ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อน มาพี่น้อง ลองดู ปลายังกิน เอา เอา โอ้ฮันดีโอ้ยกำลังขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ กำลังขี้ดื้อเลยรุ่นนี้ กำลังมึน ดีพี่น้อง เอาเก็บพี่น้องเอ้ย มา เลิกเติบเนาะ เอา เอาเลยบ่ปลาอย่างเนาะ เอา อันดี งามงามงามพี่น้องรุ่นนี้ คืออยู่คืออยู่ น่า ใครอยู่ใครอยู่รุ่นนี้ โอเคอยู่ เดี๋ยวปลดก่อน นี่ดิพี่น้อง ได้การอยู่ได้การอยู่ เอาเก็บก่อน ฮะ บุเลิกตื่นแถวนี้ โอ้ยจักปลาอย่างน้องกินอย่างนี้เนาะ หัน ปลาสะแงง โอ้ปลากดกำลังขี้ดื้อ โอ้กินในนี้เนาะ กำลังขี้ดื้อนี่ รุ่นนี้เดี๋ยวปลดก่อน นี่พี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยเก็บ มา อืมอืมอืม ปลาตัวน้อยบ่ กินจังสิ ลากวนไปวนมา อืม โอ้บ่น้อยเลย บ่น้อยบ่น้อยโอ้ยบ่ได้ใส่ถุงมืออีกแล้วล่ะ ถอดถุงมือเมื่อกี้นี่ก็ได้ เอ้าปลดก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วจังสิใส่ โอ้ นี่ดิพี่น้องตัวปลาได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเก็บ มา กินยากยาก ปลาช่วงนี้ ฮะ ฮะดิ กำลังขี้ดื้อ <laughs> โอ้โหปลา กำลังขี้ดื้อปลาตัวนี้ เอาเอาพี่น้องเอ้ยให้ดิ เก็บ มา เอาเอาดึง โอ้หันดีเอองามอยู่พี่น้องรุ่นนี้เออ โอ้ยกินคือป่าน้อยนี่ไหม เป็นไป ช่วงนี้ มันกินแบบใดบุ ช่วงนี้บ่คือช่วงหัวปีได้พี่น้องเอ้ย ปลากินเบ็ด อืม บาทนี่ บ่ได้ใส่ครีมซะบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก่อนเด้อ ได้แล้วบาทนี้ นี่ดิพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่ใด เอาเก็บพี่น้อง ฮะ หมุนลื่นๆอยู่เหือก็ได้ เอา เอาโอ้เออใครอยู่รุ่นนี้ โอเคอยู่ เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องเลย นี่ดิ ได้การอยู่ได้การอยู่เอา เก็บพี่น้อง ฮันดีฮันดี งาน ใครอยู่งามๆรุ่นนี้ <laughs> ใครอยู่ใครอยู่พี่น้อง นี่ดิ ได้การอยู่รุ่นนี้เอาเก็บพี่น้องเลย อันนี้ ดึง เอา กินจังใดอันนี้ เฮ้อบาทนี่อันดี เว้อรุ่นนี้ได้การ นั่นเดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องเลย ดี ได้การพี่น้องรุ่นนี้โอเคอยู่ เอาเก็บ มา น้ำรู้สึกว่าสิไหล ไหลแห้งตึบ เอา ดึง หัน หันคือบ่ดึง แม่นปลากดอยู่กินอันนี้ หัน อืมอันดี โอ้ ตัวใหญ่อยู่เนาะ กินจังสิ กินคือปลาสะเงียงปลานั่นเป็นจังสะ ขนาดครีมได้นี่ จุบบ่ถือ เอา นี่เด้พี่น้องตัวปลา ใหญ่เติบใด เอาเก็บพี่น้องเลย มา อืมอันดีโอ้ยกำลังขี้ดื้อพี่น้องเว้ย เอาแล้วรุ่นนี้แหละ ขี้ดื้อก็เอา อันดี เอาเก็บพี่น้องเลย มา แสดงว่าเลิกเติบมองนี่ อืม อันดีอันดีโอ้ตัวงาม เอา ไข่ใหญ่เนี่ยจักหน่อยอยู่ตัวนี้ ก็ได้ ปลดก่อนพี่น้องเลย ให้ดิตัวปลาได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเก็บ ฮะ อีกดู โอ้จักปลาอย่างกินเนาะ นั่นปลากดได้พี่น้อง ว่าแม่นบ่แม่นปลากดกิน กินแบบแปลกๆช่วงนี้ ปลาก็ได้ ปลดก่อนพี่น้องเลย นี่ดิ ตัวใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยใครอยู่ได้ เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย มา เอา เอา เอาเหิง เอาเหิงเหิงป่านนี้ขนาด โอ้ ตัวใหญ่อยู่ปลากดนี่ หากินหากินยาก นี่พี่น้องตัวปลา ได้การอยู่ได้ ตัวใหญ่อยู่เอาเก็บ ไปมาเมื่อพี่น้องมันสิค่ำ พอกินอยู่ดอกปลาก็ได้มื้อนี้ แต่ก็บ่ห้าวใดพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายห้าวใด ปลาก็ได้ ปลากดนั่นแหละพี่น้องนี่ดิ พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ปลา ดิพี่น้องใครอยู่มีตัวใหญ่อยู่ ปลาสะเงงก็มีมื้อนี้ก็ได้ ปลาสะเงงก็ได้ปลากดก็ได้พี่น้องเอ้ย เนี่ย ดิปลา เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ